ที่ข้ารู้จักกันหรอก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆอยู่กับช่องกระบะสวยๆเด็กวัดครับ
มันคือจานใหญ่เหรอ
นี่ครับนี่ ลูกน้องก็มาเล่นรถแล้ว นี่ มื้อนี้เดี๋ยวจะพาเบิ่ง สูตรยางดำสูตรเด็กวัดครับนี่ เอามาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะคัดขั้นนี้ครับ นี่นั่นสิเป็นขาวๆครับนี่
บ่เลง
ตัวนี้ว่าท่านว่าท่านขัดครับสิเป็นขาวๆสิล่ะพี่น้อง สีดำกับว่าดำสีขาวกับบ่ขาว ยางมันบ่ได้ขัด แต่ว่าตัวนี้นี่โอ้ยเงาตาแตกครับ นี่ เงาครับเงาครับ สูตรเด็กวัดครับ สูตรน้ำยาขัดยางสูตรเด็กวัด เราจะขัดให้เบิ่งครับ เอาเพราะได้ขัดยางนี่ มาท่านได้ขัดยาง
ผมว่าขัดยางฮะ
มาท่านได้ขัดยาง มา
ขั้นอย่างนั้นแล้วมาเอาไป
มาเบิ่งอันนี้ครับ อันนี้ บ่ท่านขัดครับ แต่ว่า
เออ
ลงไป
สิ่ง
นี่
ขัดยางยังขัดยางให้ผล
อืม
ที่ไปรุ่นตรงเออเออเออ
แต่ว่ายางอันนี้เป็นยางเรเดียมสี
เออเที่ยขึ้นป่าเขาเขาไหลมัน
เงากว่ากันครับ
เราเลย
นี่
เครื่องข้างของเราเข้าไป
รถเด็กวัดต้องยางเงาทุกเส้นครับ
ไปขายปกติแล้ว
เราสิคัด อันนี้ขั้นนี้ให้เบิ้งครับ
นี่ร่วม ขั้นเหนียวแล้วปะ เออขั้นนี้ขั้นแล้วเอาขั้นมา เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
อันนี้น้ำยาขัดยางเฮ็ดเอาเองครับนี่ เออไม่ได้ไปซื้ออิหยังดอกพี่น้อง อืม เฮ็ดเอาเองน้ำยาขัดยางเดี๋ยวขัดให้เบิ้งเลย เอา ไปใส่ เอาขัดให้เบิ้งครับ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าสิ เฮ็ด อันนี้ให้เบิ้งครับว่าสูตรเป็นยังไงครับ เดี๋ยวขัดให้เบิ้งเลยพี่น้อง เอาจุ่มลงไปจุ่มจุ่ม ถูไปเลยครับถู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  อ่าเรียบร้อยครับเรียบร้อย เอารอต่อไปครับรอต่อไป อันนี้เงาแล้วรอนี่ รอนี่ครับ ถูเลยครับนี่ถูถู นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอมันแห้งครับ ดำจนเหลี่ยมครับกันแห้งแล้ว อ๋ออันนี้ กำลังแห้ง ถูได้หลายครับ ตัวนี้คัดไว้สองสามเทียแล้วครับนี่ เนาะที่คัดอีกเพิ่มความดำครับ อ่า เดี๋ยวตอนมันแห้งแล้วมาเบิ่งครับ อ้าวเส้นนี้อีกครับเส้นนี้อีก ไปต่อไปพี่น้อง สเกิร์ตสีดำกับคัดได้ครับ นี่ อันนี้ นี่ครับนี่ขัดไว้เป็นอาทิตย์แล้ว ฝนตกครับบ่ได้ขี่ไปไสมันก็เลย นี่ อันนี้ขัดไว้อาทิตย์หนึ่งครับนี่ นะตัวนี้กำลังแห้งพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งถ้าเบิ่งตอนมันแห้งครับ อ่ะมาเบิ่งตอนมันแห้งแล้วครับนี่ ตอน ก็สิประมาณนี้ครับ อันนี้ ฝนตกครับ คันล้อมันแห้งๆนี่คันเอามาขัดเลยนี่โอ้ยเงาอย่างงามคือจั่งตัวนั้น อันนั้น คันขัดล้อแบบ บ่ถูกน้ำครับ ล้อแห้งๆนี่เอามาขัดมันสิเงาจั่งซี้ล่ะนี่ เงาตาแตกเลยพี่น้องเออ อันนี้มันก็ เนาะเริ่มแห้งแนวแล้วครับ มันมีน้ำครับ น้ำมันเกาะล้อ นี่ครับ คันตัวใด คันตัวใดได้ขัดหลายหลายเที่ยนี่มันก็สิเงากว่านี้ครับ อันนี้ขัดเที่ยวแรกครับ เดี๋ยวเบิ่งพี่ ขัดหลายเที่ย คันขัดหลายเที่ยก็สิได้ เงาดีครับ อันนี้ นี่ครับขัดหลายเที่ยแล้ว อันนี้ฝนตกก็ คันแห้งแล้วนี่ ยามมื้อเช้าถูกน้ำหมอกแล้วแฮ่งเงาครับ นี่ นี่ครับยางเรเดียลก็งามงามแหน่จักหน่อย เพราะว่า ขอบยางบ่ทันได้ แตกครับ อันนี้ถูกแสงครับนี่ เงาเลยขัดไว้ นี่ละคันล้อบ่ถูกน้ำมันสิเงาครับนี่คัด นี่ รถเด็กวัดต้องล้อเงาซุคันครับ เดี๋ยวสิ ล้างกันสาดไว้ให้มันแห้งครับ เดี๋ยวขัดทีหลังครับนี่ เอาแบบเงา ตาแตกเลย เอา นี่ครับน้ำยาขัดเราก็เฮ็ดเอาเองครับนี่ คันอยาก รู้ว่าเฮ็ดจั่งใดนี่ เบิ่งท่าเบิ่งคลิปหน้าครับนี่ กดติดตามช่องกระบะสวยๆไว้ครับ กดติดตามช่องกระบะสวยๆเด็กวัดไว้ครับนี่เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งคลิปหน้าครับว่าผสมอิหยังแหน่ครับ สามอย่างครับนี่ผสมสามอย่างบ่หลายครับ อ่ะโอเคส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ